ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะโดน creeper ระเบิดตาย
เซนครับ Official
ไปหลานรักตื่นได้แล้วหลาน
โอ้ยทำไมลุงต้องปลุกผมทุกเรื่องเลยเนี่ยลุงมีเรื่องอะไรครับวันนี้
แหมมาดูดิออกมาเร็วนะลุงมีอะไรให้ดูนะนี่ออกมา
อะไรลุง
นี่ดูดินี่บ้านหลังมาเริ่มเลยฝนตกด้วยอ่ะเดี๋ยวลุงท่องคาถาไปนะฮาร์ด อันชิว
เฮ้ยลุงเฮ้ยฝนจะตกได้ไงเนี่ยลุง
อ่ะลุงไม่รู้อ่ะนะอ่ะเอาเป็นว่านะตามมานี่ลุงพาไปดูอะไรนี่นะเห็นไหมบ้านโคตรยาวเลย
เฮ้ย ลุงนี่ใครมาสร้างไว้เนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวนะเพิ่งมาเมื่อวานเองนะเออนะ
ลุงแล้วทำไงลุงผมอยากไปดูอ่ะ
ไปดูกันเดี๋ยวไป
ลุงมันเหมือนแบบโหบ้านอย่างใหญ่อะลุง
ใช่แล้วนะโคตรสูงเลยนะมีคนอยู่ใครอยู่ข้างหน้าด้วยเห็นไหมน่ะ
เอ้ยผมมองก็ไม่เห็นลุงเฮ้ยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยที่นี่คืออะไรเหรอครับเนี่ย
อ่ะคืออะไรไอ้หนู
ที่นี่คือ dungeon ครับ
เฮ้ย
ทุก
dungeon ดินเหรอเนี่ย
ใช
อะไรวะใค่รดันอะไรวะ
อ๋อลุง dungeon
dungeon
มันคล้ายๆแบบว่าเหมือนพวกแบบว่าพิชิตแล้วจะได้ของรางวัลอะไรประมาณนี้ลุงแบบว่าเป็น dungeon แบบพวกบอสอะไรเงี้ย
อ๋อลุงเคยดูการ์ตูนนะใช่ใช่รู้จักแล้วไงต่อไปหนู
โอ้นายก็เข้าใจง่ายเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้โง่เลย
อ๋อไอเด็กนี่มันด่าเราโง่ไว้
อ่ะ
เอาเป็นว่าถ้าสมมติ
ก็คือนะ
เราถ้าสมมติถ้าเราพิชิตที่นี่ได้เราได้เงินไหม
ก็คือนะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้สิมีของตอบแทน
โอ้ย
อยู่แล้วนะ
อย่างชอบไปพร้อมยังแซมมี่
เฮ้ยลุงใจเย็นลุง
แต่ก็ต้องระวังด้วยนะมีพวกกับดักด้วยล่ะฉันเตือนไว้ก่อนล่ะ
ลุงออกมา ขอบคุณมากเลยนะเจ้าหนู
มันขำอะไรของมันไว้หนูนี่ ไอ้เงียบไป
ไปลุงไปเข้าไปดูกันดีกว่า
ไป
เจอกันครับบ๊ายบาย
ไอ้เจ็บ
ครับ
มาแล้วไปต่อแซมมี่ไปต่อมาฮะ
ลุงผมนำเองดีกว่าลุงโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไอ้โง่เอ้ยระวังนะเจ็บจะตายเห็นไหม
ลุงค่อยๆเดินลุงโอ้ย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 เจ็บโอ้ย
จะด้วยลุงติดไฟ
ลุงรีบไปลุงรีบไปโอ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน
กล่องอะไรวะเนี่ย
ไหนลุงเฮ้ย เฮ้ยลุง ลุง ทอง
เรารวยแล้วแซมมี่เรามีทองหนึ่งก้อนแล้วแล้วทองมูลค่ามันของเท่าไหร่วะเนี่ยก้อนเล็กมากๆเลยนะรู้ว่าน่าจะถูกนะ
ไม่รู้ลุงแต่ว่าทองทุกอย่างมีค่าลุงถึงเราจะเป็นคนจนเราก็ต้องถึงเราจะไม่จนหรือเราจนเนี่ยเราต้องเห็นคุณค่าของเงินลุง
ไอ้พูดถูกเอาไปเลย5 บาท
นะลุงตามมาลุงลุงที่นี่มันดูแบบเป็นดินนะลุงนะ
แน่นอนเลยฮะมันเป็นดินนะเออมันคงเป็นทรายมั้งนะ
ห้องเชือดลุง
ฮะตัวอะไรวะเนี่ย
ลุง เอเลี่ยนได้เลยลุงลุงมีอาวุธไหมเนี่ย
มีนี่เอาไปนี่ลุงมีดาบไม้ให้เอาไปนี่เอ้ยไม่ใช่ดาบไม้ดาบหินดาบหินนี่เอาไปนี่นะชุดเอาไปนี่นะลุงให้ชุดนะ
เฮ้ยลุงลุงไม่ได้ชุดเลยลุงนี่ปืน
เออเอาไปก่อนนะนี่เดี๋ยวเพิ่งด่วนสรุปเลยเอาไป
ไปลุงไปปืนพกคนละบอกลุงพร้อมยัง
พร้อมแล้วไปลุย
ลุงเปิดประตูนะ
ไปเลย
ลุงมีคนตายด้วยลุง
ไปเจ้ามันยิงข้ามไปก่อน
เบ้งลุงมันมาแล้วลุงเอเลี่ยนเอเลี่ยนลุงเอเลี่ยน
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ลุงมันกำลังจะกินเราลุง
ยิงมันดิ
ยิงอยู่ลุงมันยิงอยู่มันจะกินเรา
ไอ้เดี๋ยวตัวหนึ่งไว้นี่แน่
เฮ้ยลุงฆ่ามัน
ตายซะสวยงามสวยไม่สวย
ลุงก็ไม่ต่อลุง
ลุงคิดว่าเราไปขึ้นข้างบนแน่ๆเลยนะเหมือนมีลาวาด้วยเว้ยหยดมาเต้งตรงเต้งตรงเนี่ย
ลุงไปลุงไปลุงลุงเฮ้ยมีกล่องลุงมีกล่อง ลุงทอง
รวยแล้วเว้ยแปลว่าถ้าทุกด่านน่าจะมีกล่องน่าจะมีทองแน่ๆเลยอะแซมมี่นะ
ผมว่าใช่ลุงเฮ้ยเสียงอะไรลุงใครหัวเราะอยู่ข้างบน
ไม่รู้นะเหมือนมนุษย์ดินเลยเว้ย
ลุง เดี๋ยวนี่มัน เฮ้ยเสียงใครคำเฮ้ยมนุษย์ดินมาแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
ไอ้มาแต่เมื่อไหร่วะ
มาแต่เมื่อไหร่
ต้องถามน่ะนายไม่ต้องมายุ่งหรอก
ลุงยิงทิ้งเลยไหมลุง
ลุงกำลังจะตายแซมมี่
เฮ้ยลุงจับมือผมไว้ลุงจับมือไว้จับมือไว้
ไม่นะแซมมี่ลุงกำลังจะตาย
เฮ้ยลุงจับขึ้นมาขึ้นมาลุงขึ้นมา
โอ้ยลุงกำลังโดนเผา
เฮ้ย
ขอบคุณมากแซมมี่ไม่งั้นลุงเกือบตายแล้วเนี่ย
ไม่ได้ลุงลุงผมไปก่อน
ทำไมไม่ตายอีกคนนึงล่ะ
เฮ้ยแกปากหมาปากหมายิงยิงยิง
ลุงมันไม่เข้าลุง
มันเป็นมนุษย์ดินหรือเปล่าวะเนี่ยฮะยิงไม่เข้าอ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปลุงผมไปก่อนนะชึบ
นายจะต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนนี้ให้ได้
รู้แล้วไม่ต้องพูดนะ
นายก็ตายแล้วนะ
รู้แล้ว แซมมี่ เดี๋ยวไป
ลุงตกไปตายแล้วลุง
รู้แล้วนะเมื่อกี้ลุงโดนคนร้อนเลย
ชึบ โอ้ยลุงลุงทำไงดีอะโอ้ยลุงผมกำลังตาย
แซมมี่ รักก่อนนะรัก
เอ้ยดินทำไงเนี่ยดินทำไงอะโอ้ยโอ้ย
ฉันให้พรป่ะ
อ่ะพรข้อหนึ่งเลยเร็ว
อ่ะ
เร็วเร็ว
เกิดใหม่เองแหละ
โอ้ยโอ้ยลุง
โอ้ยรีบมาเร็ว
ฉันน่าจะส่งตัวแกสูงๆกว่านี้จะได้ตกลงมาเจ็บ
เฮ้ยโอ้ยลุงขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งข้อท้าย
ได้
ได้เร็ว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 โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากครับไอ้มนุษย์ดินให้ชึบชึบ ชึบโอเคฮึบฮึบ
ด่านง่ายๆนิดเดียวนาย
ลุงไปก่อน
โดดไม่ได้
ไอ้นี่มันพูดเยอะจังวะฮะพูดทั้งวันเลย
ฉันมีหน้าที่มาป่วนประสาทพวกนายนะ
เฮ้ยพูดมากเว้ยหลบหน่อยโอ้ยบังหาเลย
ฮึบ ไอ้ยก็ขออีกข้อหนึ่งโอ้ยเฮ้ยไปเราเรียกบอกจริงแล้วลุงอุ้ย ฮึบ
ไอ้กาก
เอ้าลุงมันด่าผมอ่ะ
ไอ้ลุงได้ยินนะเมื่อกี้มันด่าผมมันด่าลุงว่าไอ้แก่ด้วยแหละ เอ้ยอย่าฆ่าเลย
มีประโยชน์หรอก
ชึบ ชึบลุงบอกเราไปหาลุง
รีบตามมาแซมมี่
ชึบชึบ ลุงระวังลุง
ไอ้บอกตัวเองเถอะหน้าไอ้แก่เอ้ย
ลุงอะแก่ชึบผ่านได้ลุง
สวยงามเว้ยข้างบนนี่อะไรวะเนี่ย
ลุงทองลุง
สวยงามสวยงามเก็บไว้เลยนะ
ลุงมันไปไหนแล้วลุงตรงเมื่อกี้ ลุงทำไมกระสุนลุงให้มันผิดมันอ่ะเฮ้ยโทษทีลุง ลุงมันขำอยู่เลย
มันพูดมาเอ้าเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยไปรีบขึ้นไปดีกว่า
ไปลุงเดี๋ยวไปลุง
ตามมาเฮ้ย มันขึ้นมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยมนุษย์ดิน
เฮ้ยมีอะไรเนี่ยนี่ตอบป้ายคำถามเหรอ คำถาม
แล้ว
Minecraft เขียนภาษาไทยแบบไหนถึงจะถูกต้องแบบไหนอ่ะบอกหน่อยดิ
ฉันไม่บอกหรอกนะ
โอ้ยอันนี้มันจะบอกไงอ่ะลุงคิดว่าป้ายแรกอะนะลุงจะเข้านะอ่ะเออ
ไอ้ลุงนั่นก็โง่เหมือนกันนะเนี่ย
ให้พอลุงได้ไหมให้ลุงมาเกิดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
เสียพลังฉันจริงๆเลย
โอ้ยเจ็บเว้ย
น่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากนะเอาต่อไป Minecraft เขียนแบบไหนถึงต้องลุงประตูสองลุง
ได้เลยนะ action อ่ะ
ขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งนะขอข้อหนึ่งนะให้ลุงเกิดนะ
พวกนายที่ใช้พลังสิ้นเปลืองจริงเลย
มาแล้ว ไปแซมมี่ประตู3
มายคราฟเขียนภาษาไทยยังไงถูกต้อง มายคราฟ อันนี้ Minecraft อันนี้ Minecraft ผมว่าอันนี้ถูกลุงเฮ้ยลุงถูกต้องเลยลุง
โอ้ยแล้วลุงตาทำไมต้องสองรอบเนี่ย
ไม่รู้อะลุงไปลุงขึ้นบนกันดีกว่าห้องเชื่อลุง
เชือดอีกแล้วเออไม่ไหวเลยเว้ยมันเอาแต่เชือดเป็นตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยควายกระทิง
ลุงเข้ามาลุง
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะลุงเข้ามาเร็วโอ้ยโอ้ย
โคตรการง่ายเหมือนกันนะไอ้โง่เอ้ยไม่มีอะไรดรอปเลยไปขึ้นบนกันดีกว่า
ลุงอันนี้มีกล่องด้วยลุงไปต่อเฮ้ยมีประตูเหมือนไม่มีประตูเฮ้ยเอ้ามีประตูเฉยเลย
ไปกันต่อเนี่ยฮะ
หาปุ่มเหรอเธอใช่ไหมต้องหาปุ่มเหรอเจ้าหนู
ก็ตามที่ป้ายบอกไงล่ะ
โอเคลุงไปช่วยหาปุ่มลุง
ได้เลย
ลุงนี่ลุงนี่ลุงหาตรงนี้ลุงนี่หาตรงนี้หานี้ลุงหาบนนี้ เร็วช่วยหาเลยลุงหาปุ่มหาปุ่มเร็วๆเพราะปุ่มน่าจะอยู่ข้างบนแน่เลยน่าอยู่หายากๆลุง
น่านี่นะไอ้ดินบอกได้ปุ่มอยู่ไหนไอ้ดิน
ฉันไม่บอกหรอกนะ
เออลุงผมว่าน่าอยู่ยากๆแน่เลยอะลุง ลุงหาแล้วลุงหาเร็ว
ไหนวะ
เฮ้ยเอ้าลุงนี่ไง
เอ้า มันหลอกควายปะเนี่ยโหปุ่มอยู่แค่นี้เองโว้ยอยู่ใกล้เนี่ยแต่หาไม่เจอคนงงไอ้ดินนี่มันหลอกเราแน่เลยวะ
ไม่รู้อะลุงไปลุงฮึบ ลุงมาแล้วลุง
ไอ้อ้าวได้เฉย
ลุง
เดี๋ยวบอกว่าในกล่องมันมีของสมบัติมีเพชร
ลุงเรารวยแล้วลุง
ใช่แล้วอ่ะไป กลับกันเถอะ
ลุงเสียไหมลุง ลุงบ๊ายบาย
แรมี่
<laughs> ไปแล้วลุงฮึบอ๋อ
โอ้โหเจ้านายครับนี่คืออะไร
เฮ้ย เฮ้ยบอยนี่คือสิ่งที่เราตามหาแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะบอย
ครับ
พิชิต dungeon ยังไงล่ะมันคือ
อะไรอีกอะครับ
dungeon บอย
โอ้ dungeon เหรอครับ
มันคือบ้านใช่
คล้ายๆเกมเกมหนึ่งเลยนะครับ
เออไม่ครับโอ้ชุบเป็นไงบอยคนเก่งเปล่าเราเก่งมากฉันเก่งไหมบอย
อ๋อนี่อ๋อไหมครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
ฉันโดดข้ามได้ดีมากบอยชมฉันชมฉันเยอะฉันชอบคนชมท่านบอยดูฮึบเป็นไงเก่งไหมบอย
โอ้สุดยอดเลยครับ
เอ้ยไปบอยจะตกเลยอะบอยโคตรกา <laughs> บอยเอ้ยบอยนี่ต้องฝึกเยอะบอยดูชึบเป็นไงเป็นไงโอ้โหโคตรเก่งเฮ้ยบอยโอ้โหบอยกากเกินบอยขึ้นมาขึ้นมาโอ้เฮ้ยบอยเอ้ยมาขึ้นมาขึ้นมา
เออ เออ เอาขึ้นมาแล้วครับโอ้โห
เอาบอยไปบอยข้างหน้ามีมนุษย์ทองด้วยบอยเร็วเราไปคุยกับเขากันเนี่ย
อืมอีกแล้วเหรอครับ
มนุษย์ทองเฮ้ย
สวัสดีฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินนะคะ
ไปละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับปูพรมก่อนนะคะ
อ๋อปูพงก่อนเฮ้ยบอยเขาไม่ต้อนรับอ่ะบอย
โอ้สุดยอดไปเลยครับ
นี่ฮะ เชิญ
แน่นอน
ฮะ
เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนบอกฉันสิบอกฉันหน่อยว่าคือที่ไหนมันคืออะไร
ที่นี่นะฮะก็คือ
อ่ะ
ดันเจียนเพชรนะฮะเพื่อที่จะให้คนมา
โอ้ dungeon
พิชิตฮะ
อ่าฮะแล้วไงต่อแล้วไปพิชิตแล้วได้ของรางวัลไหมครับหรือยังไงฮะ
ได้ฮะ
โอ้ขอบคุณมากแล้วไปเลยได้ไหมครับ
ได้ฮะเดี๋ยวจะติดตามฮะ
อันนี้คือสำหรับคนรวยใช่ไหมเนี่ย โอ้นั่นคนจนแน่เลยอ่ะบอย
โอ้โอ้ดูไม่มีราคาเลยฝั่งนู้น
ใช่ครับที่นี่เป็นของคนรวยใช่ไหมเจ้าหนู
ใช่แล้วฮะ
ไปบอย let's go ปึ๊บ
ได้เลยครับ
เข้ามาบอยเข้ามาเจ้าตามมา
โอ้ อืม
ในกล่องมีอะไรอ่ะบอยโอ้โห
โอ้
เฉยๆนะมันก็แค่เงินอ่ะนะ ไปขึ้นกันดีกว่าไปตามมาอุ้ยบอยบอย
ครับ
หยุดเลยฮะตรงนั้นมันต้องใช้กุญแจฮะ
ตรงนี้มันต้องมีกุญแจเหรอ
อ๋อกุญแจเหรอครับ
นี่ไงกล่องแน่เลยบอยเร็วเธอตามหาเลยบอย เร็วตรงนี้มีแต่ทองมีแต่ทองมีแต่เพชรฉันไม่ต้องการอ่ะ
อ๋อนี่ไงครับเจอแล้วครับเจอครับ
ไหนออกมาฉันไปบอยตามมา
กล่องนี้ครับกล่องนี้
นี่ไงเปิดประตู
ปึ๊บเจ้าบ๊อบตามมาเนาะ
เรียบร้อย ตามมาตามมาไม่ต้องปิดหรอกบอยโอ้โห นี่เราต้องโดดเลยเนี่ยใช่ไหมเจ้าหนู
ใช่แล้วฮะ
บอยไปก่อนเลย
มีอะไรให้ผมช่วยไหมฮะ
เอางี้ถ้าพวกฉันไม่ใช่ลาวาถ้าพวกฉันตกเนี่ยฉันขอพรแบบว่าแบบขอเกิดใหม่ได้ไหมฉันตกลาวาอะไรเงี้ย
โดนนี่เหรอครับ อ๋อเหรอครับ
ได้ฮะ
ใช่ครับ
ไปแล้วบอยตามมาฮึบพอเข้าไปบอยเดี๋ยวตกลาวา ฮึบ
ไม่ต้องหรอกครับเจ้านาย
ฮึบ ฮึบ
จึงจึง
ฮึบ โอ้ยโอ้ยขอพรหน่อยขอพรหน่อยขอพรโอ้ย
อ๋อ โอ้
โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากเจ้าหนูขอบคุณมาก
แล้วเจ้านาย โอ้นี่คือควันอะไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรฮะ
ครับเจ้านาย
บอย
ยินดีฮะ
หอมเหลือเกิน
ควันเลือดควันเลือดตามมาบอยฮึบฮึบ
เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ
ฮึบโอ้โหไกลขึ้นเรื่อยๆบอยดูดิระยะมันไกลขึ้นเรื่อยๆฮึบโอ้ย
โอ้โฮ โอ้ทำไมมัน โอ้โฮ
บอยไม่นะ บอย
อา
โอ้ยเอ้ยฝากด้วยนะบล็อกทอง บล็อกทองฉันฝากด้วยบอยขึ้นมาเร็ว
โอ้ โอ้เจ้านายผมมาแล้ว
ฮึบ ฮึบ บอยขึ้นมาบอยเร็วๆฉันรอบอยขึ้นมาสวยค่อยๆโดดค่อยๆโดดอย่ารีบอย่ารีบ
เออ
ค่อยๆโดดสวย
ฮึบ โอ้
โอ้ยบอยโอ้ยอ้อ
อ้อ
บอยนายเป็นอะไรของนายอ่ะ เจ้าทองฉันฝากด้วยฉันฝากด้วย
อ้อ เสียงผมเปลี่ยนเลย
ยินดีฮะ
ตามมาเลยก็ได้เจ้าทองตามมาเลยขึ้นมาเลยโดดตามมาเอา
เฮ้ยผมไม่เก่งเจ้านาย
ผีทอง ผีบล็อกทอง เฮ้ย
เจ้านา
จะ
ย
ดึงแบบพาเขาขึ้นมาที่นี่ได้ไหมอ่ะเจ้าทองเฮ้ย
ยินดีฮะ
เฮ้ยขอบคุณมากไปเจ้าบอยตามมาเจ้าบอย
โอ้
ห้องต่อไปเฮ้ยฉันขออาวุธหน่อยดิฉันคิดว่าประตูต่อไปน่าจะมีคนแน่เลยน่ามีตัวอะไรแน่เลยอ่ะขออาวุธหน่อย
อาวุธ อ๋ออันไหนดีครับมีสกอร์มี
เอาสกาดีกว่าฉันชอบสกางั้นหัว
APR อะไร นี่ครับนี่ครับ
มาเอามา
นี่ครับ
มีชุดไหมมีชุดไหมโชว์ชุดเพชรหน่อย
นี่ครับเตรียมไว้แล้วครับ
ขอบคุณมากเจ้าบอยเจ้าทองเอาเปล่าเจ้าทองเจ้าทองโอเคไป
ฮะ
ตามฉันมานี่ฉันให้แม็กเอาไปกินนะ ไป
ผมเปิดเลยครับเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด
ขอบคุณฮะ
เฮ้ยย่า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 
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อโทษที
อ๋อนี่คืออะไร
อันไหนราคาแพงกว่ากันเขาบอก
ผมว่าอันนี้นะครับ
เจ้าบอยกดอันนี้สินี่ราคาแพงกว่าไม่ใช่หรอมันตัวเลขเยอะกว่า
ว้า
อ๋อ
อะไรฮะ
มันเป็นสกุลบาทนี่1,500,000 บาทตัวบีอ่ะอันนี้คือ1,100,000 ดอลลาร์100,000 ดอลลาร์เท่ากับ200,000ไอ้2,900,000 บาท อันนี้แพงกว่า
โอ้โห
ไปเลยเจ้าบอยเจอกัน
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยยักษ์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 เจ้าบอยยักษ์
โอ้
ยักษ์ยักษ์เออ สวย
เออ
เบ้งเบ้งสวยกล่องคืออะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยทีนี้มีปุ่มเลยเจ้าบอยมีปุ่ม
อ๋อ อ๋อไว้ทำอะไรครับเจ้านาย
ไม่รู้สิเฮ้ยเฮ้ยที่นี่เห็นมุมจากมุมสูงด้วยดูดิ
นี่ฮะ
เจ้านายครับ
ไหนต้องแปะเหรอ
ใช่แล้วฮะ
เฮ้ยเจ้าบอยไปกระโดดดิเจ้าบอยโอ้ยเพชร
โอ้โอ้
ฉันเก็บละฉันเก็บเลยกันโอเคเรียบร้อยเก็บเพชรมา
อ้าว ครับผม
หุ้ยฟ้าผ่า
โอ้โอ้
ไปเฮ้ยเจ้าทองบินได้ไงขออยากฉันอยากบินนะจังไปเจ้าบอยตามมาชึบชึบชึบ
จึบ
สู้ๆนะ
ชึบ
จึบ
ฮะ
ชึบ
จึบ
โอ้ยโอ้โอเครอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยผิดทางนี่ว่ะเอ้าจะถอยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
จึบ
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยเจ้านายฮะ
ฉันโดดได้ฉันโดดได้ไม่เป็นไรฉันโดดได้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 พอแล้วฉันจะตายแล้วขอร้องอย่า
เจ้านายเป็นไรไหมครับ
ขอโทษฮะ
ไม่เป็นไรครับ โอ้ย เจ้าทองรอแป๊บนึงเอ้ยเจ้าบอยรอแป๊บนึงเจ้าทองด้วยรอแป๊บนึงฉันกำลังขึ้นไป เฮ้ยอันนี้มันโดดง่ายเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ยากเลยฮึบฮึบ
ทำไมเมื่อกี้มันยากกว่าครับ
ฮึบ ไม่รู้สิไปโดดขึ้นไป
อ๋ออ๋อ
โอ้ยถึงแล้ว
อู้
ว้าว
โอ
มันสวรรค์ชัดๆเลยนี่หว่าเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อม
้ โอ
ดีด้วยฮะ
้
จะผ่านแล้วเหรอเจ้าบอยเอ้ยเจ้าทองอุ้ยนี่คือทั้งบ้านนี้เป็นของเราหมดเลยปะเนี่ย
โอ้ ผมอยู่แผนกนี้นะครับ
โอ้โหเจ้าบอยทำอาหารฉันกินสิโอ้ยเจ้าทองเอางี้ ฉันขอพรอีกข้อหนึ่งได้ไหมข้อสุดท้าย
ฮะ
แกอะจงมาเป็นลูกน้องของฉันซะแล้วก็เลิกมาเฝ้าที่นี่ซะเลิกเฝ้า dungeon แล้วมาเป็นลูกน้องของฉันได้ไหมคอยติดตามฉันตลอดชีวิตได้ไหมฉันพิชิต dungeon แล้ว โอเคเปล่า
ได้ฮะ
ดีมากโอ้ยเด็กดี
โอ
เจ้าบ้อยเรามีลูกน้องเพิ่มแล้วลูกน้องทำอาหารฉันกินที่ฉันอยากดูทีวีเฮ้ย
ครับ ตอนนี้หมอ
ที่บ้านนี้ก็หรูเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปคนรวย vs คนจนในฉบับแบบบ้านสูงสูงบ้านโคตรสูงนี่นะครับบ้านสูงคนรวยไปทำบ้านสูงคนจนนี่นะครับทุกคนเนี่ยชอบคนรวยหรือคนจนมากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกด
สวัสดีครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องไซโคนปาราฟาเอลแล้วก็น้องจ้าไฟโรที่มาช่วยแสดงวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องสองช่องนี้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวู้ ขณะอยากทำอะไรต่ออย่าลืมคอมเมนต์นะครับบ๊ายบายจ้า
ครับ ครับ
โอเคครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับ มา ผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับ ตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะ อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวัน6โมงเย็นนะครับ แต่อันนี้ขึ้น5โมงก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft LL GTA นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ